ย้ายมาอยู่ตัวคนเดียวหลังเป็นพ่อม่าย บ้านในสวน หนุ่ย อำพลไม่คิดมีภรรยาใหม่ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี หลายคนคงรู้จักอดีตนักร้องชื่อดังอย่าง หนุ่ย อำพล ลำพูน ร็อกเกอร์มือขวาเป็นนักร้องนำวงไมโครและนักแสดงชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อมากมาย จนกระทั่งเปิดใจว่ากำลังคบหากับนักร้องเสียงดีอย่างมาช่า วัฒนพานิช และมีทายาทชายที่น่ารักหนึ่งคนด้วยกันทว่าชีวิตคู่ของพวกเขาก็พบปัญหาจนทำให้ต้องจบเส้นทางชีวิตคู่นี้ลง ใครจะคิดว่าเบื้องหลังของหนุ่มร็อกเกอร์อย่าง หนุ่ย อำพล จะมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อาศัยอยู่บ้านสวน ปลูกพืชผักสวนครัว ไว้ทำอาหารกินเอง โดยพี่หนุ่ยชื่นชอบการทำกับข้าวมากๆ ทุกครั้งที่อยู่บ้าน เขามักจะทำกับข้าวมากมายหลายเมนู ทั้งผักต้มน้ำพริกปลาทูทอดนอกจากนี้แล้วยังใช้เวลาไปกับการตกแต่งบ้านสวน จึงไม่แปลกเลยว่าบ้านของพี่หนุ่ยจะมีความสงบ ร่มรื่นน่าอยู่ และดูใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆ ล่าสุดก็มีข่าวคราวของหนุ่ยออกมาพูดถึงชา หลังจากที่เธอจบรักกับแฟนหนุ่มคนเก่าและหัวใจว่างอยู่ ฝากคนเคยคุ้นเคยอย่าง หนุ่ย อำพล ลำพูนออกปากบอก ก็ให้เขาว่างบ้างก็ดีแล้ว ตอนนี้ก็คุยโทรศัพท์กับชาตลอดเลย ก็จะคุยกันเรื่องทั่วๆไปน่ะ ไม่ได้คุยเรื่องเขาเรื่องเดียว เราก็ห่วงเขาทำงานเยอะมากเท่าที่เรารู้นะ เหมือนเขาไม่อยากว่าง เขาอยากทำงานตลอด เป็นคนขยัน ก็อยากให้พักบ้าง แต่เรื่องหลักใหญ่ๆที่จะคุยกันก็จะเป็นเรื่องน้องกาย รอรุ้นกันขนาดหนักว่าทั้งคู่จะคืนดีกลับมาอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ซึ่งร็อกเกอร์มือขวาก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า ชาก็เหมือนเพื่อนกันน่ะ อายุปูนนี้แล้วจะไปคิดอะไรกัน อย่างนี้เราว่าดีแล้วนะ ก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน ที่จริงใจรักกันจริงๆ เวลามีปัญหาอะไรก็โทรคุยกัน ส่วนเรื่องน้องกายก็อยากทำอะไรก็ทำไปเลย แต่เรื่องเรียนก็อยากให้รับผิดชอบให้เป็นเรื่องๆไป อยากให้ตั้งใจทำและเรียนรู้ไป โดยวันนี้เราจะพาไปส่องบ้านที่มีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ บ้านสวนหลังงามเต็มไปด้วยต้นไม้ของ หนุ่ย อำพลกันค่ะ หนุ่ย อำพลเล่าว่า นานๆทีจะออกสื่อตื่นเต้นนะเนี่ย ถามว่าทำไมไม่ค่อยออก คือเราไม่รู้จะพูดอะไร ออกแล้วอายด้วย หัวเราะ ผมยังมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆ แต่แทบไม่ได้ออกสื่อเลย แต่วันนี้แถลงข่าวคอนเสิร์ตก็ต้องเต็มที่สำหรับการเลือกรับงาน คือเราแก่แล้วก็ต้องคิดเยอะเวลาจะรับงานแต่ละที